อย่าลืมนะคะ มาถึงคนวันเสาร์แล้ว ที่สำคัญอย่าลืมแลกกันแลกกัน กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เห็นไหมคะ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีเสียงบางอย่างมันเรียวมากเลยทุกคน คนวันเสาร์ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานี้ ถ้าทำงานอยู่ในช่วงนี้แล้วเป็นเจ้าของกิจการมีลูกน้องลูกน้อง พนักงานบริษัท เธออยู่ในช่วงกำลังคิดมากเรื่องคนที่ under กว่า ถ้าเกิดวันเสาร์นะ ตอนนี้น้อยใจบริวาร ไม่มั่นใจเอ๊ะเขาจะอยู่กับเราหรือเปล่า เขาจะอยู่นานไหม หรือยังไงดี หรือกูจะไปต่อในธุรกิจนี้ดีหรือเปล่า มันมีแต่ความกลัดกลุ้ม คิดอยู่ว่าจะดำเนินต่อในธุรกิจหรือองค์กรของท่านอย่างไรดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้ ให้ระวังเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับจะลงทุนซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า หาที่ปรึกษาดีๆ อย่าเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่ ฝนบอกเลยให้มอง เอ่อการลงทุนดีๆในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะเรื่องการซื้อที่ดิน การซื้อบ้านมือสอง การซื้อคอนโดมือสองเพื่อมาปล่อยเช่า แล้วก็ถ้าเกิดคนวันเสาร์ในช่วงเวลานี้ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ให้ระวังเรื่องความดันหัวใจ แล้วก็อาจจะบอกว่าให้ระวังเรื่องการเป็นไข้หรือการที่ผู้ใหญ่ในบ้าน จะมีน้องโคเข้ามาใกล้ชิด ให้ระวังผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ส่วนการเงินนั้นเป็นอย่างไรบ้าง การเงินช่วงนี้ถ้าไม่คุณคุณไม่ต้องไปแบกอะไรจากใครนะ ถ้าคุณไม่ต้องแบก หรือถ้าแบกไปแล้ว ถ้าแบกไปแล้ว ใน สิบห้า วันเนี่ยคุณจะได้ข่าวว่ามีผู้ใหญ่ หรือคุณจะได้การตอบรับ หรือกำลังจะกู้การรีไฟแนนซ์ การขอความช่วยเหลือ เอ่อ เอส เอ็ม อี ไปขอความช่วยเหลือจากองค์กรที่เป็นธนาคารอะไรก็ตามจะได้รับข่าวดี แต่ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน ภายใน สิบห้า วันนี้คุณไปวางโปรเจกต์ติดต่อ ตึ๊ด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  ประมาณเดือนกันยาคุณได้รับข่าวดีว่า อ๋อ เขาจะปล่อยเงินให้คุณออกมาบริหารธุรกิจ ให้มันต่อยอดได้ แต่ถ้าถามว่าขอยืม หนึ่งร้อย คุณจะได้เท่าไหร่ คุณจะได้แค่ หกสิบ บาทเท่านั้น เปรียบเทียบนะจ๊ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การลงทุนสิ่งใดก็ตามช่วงนี้ควรระวัง การขอความช่วยเหลือการเป็นหนี้เป็นสินรอท่านอยู่เลยแหละ แต่ว่าหนี้สินอันนี้นะมันก่อให้เกิดความ งอกงามไม่ใช่เป็นหนี้เสีย มันเป็นหนี้ที่เกิดมูลค่า มันต่อยอดได้ตัวเอง ส่วนใครที่เป็นพนักงานบริษัทช่วงนี้นะ อย่าเพิ่งออกจากฝั่ง เรือเล็กแก คลื่นลมมันแรง หางานให้ได้ก่อนแล้วค่อยไป ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะ อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งคิดว่าฉันเบื่อจังเลย เจ้านายด่าฉัน ประชุมก็ด่ากลางที่ประชุมฉันเสียขี้หน้า มันเสียแค่หน้าแก ทุกเดือนยังมีเงินอยู่ เงินเดือนยังผ่อนบ้านผ่อนรถ มีค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่ มันยังต้องไปต่อ ยังไม่ได้ฝั่งใหม่ และยังไม่ถึงเวลานั้น แต่ถ้าหากคุณอยากจะหางานใหม่ในช่วง สิบห้า วันนี้ ก็บอกว่าคุณเริ่มเมลส่งแต่งเรซูเม่แต่งใบสมัครงานของคุณให้ดี แล้วส่งเมลไปได้เลย แล้วก็ <coughs> ในช่วงเวลานี้ สุขภาพของตัวเอง ท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์อ่ะ ให้ระวังการเจ็บหัวเข่า ต่อให้คุณอายุน้อยแค่ไหนก็ตาม ตอนนี้ระวังหัวเข่าพลิก หรือเป็นการออกกำลังกายในฟิตเนสแล้วผิดท่านิดหน่อย เอ่อ การใช้การกล้ามเนื้อหัวเข่าที่ผิดรูป อันเนี้ยระวังเป็นอย่างยิ่ง ไม่งั้นคุณต้องเข้าคอร์สโยคะหรือกายภาพบำบัดเลย ใจเย็นๆมากๆในการใช้หัวเข่า ไม่ว่าจะเป็นข้อต่างๆของร่างกาย แม้กระทั่งข้อที่คอ ระวังกระดูกคอเสื่อม เนื่องจากคุณอยู่ในโลกของสมาร์ทโฟน การหลีกเลี่ยงเล่นโทรศัพท์ก็เช่นเดียวกัน ส่วนตอนนี้นะคะ โชคลาภสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์มีหรือไม่ ฝนแนะนำช่วงนี้หยุดก่อน คนวันเสาร์เป็นเรื่องยากที่จะมีโชคลาภอันง่ายดาย เช่นหนึ่งและสิบหก โชคลาภของคุณจะได้จากการที่คุณจะมีเงินทุนเข้ามาบริหารธุรกิจ หรือคุณอยากจะค้าขายวันนี้โดนออกจากงานแล้ว โดนเขาให้เงินมาแล้วเนี่ย แนะนำเลยว่าวันนี้คุณสามารถสร้างกิจการเล็กๆได้ แต่อย่าลงทุนใหญ่ ให้ลงทุนแบบการเติมเงินมันถึงจะได้นะจ๊ะ ส่วนเรื่องคนรักตอนนี้คนรักของท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ มันดูกดดันกันเอง ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ฝั่งเราหรือฝั่งเขา แต่รู้สึกเวลาจะไปไหน ถ้าคุณเกิดวันเสาร์นะ แฟนคุณจะถาม อยู่ไหน เป็นประโยคบอกเล่ามึง แต่คนวันเสาร์รู้สึกเครียด ถามทำไมนักหนาวะ ถามอะไร ถามอะไร อยู่ไหน แต่แฟนของคุณจะบอกว่านี่คือประโยคบอกเล่า แต่คนวันเสาร์จะรู้สึกกังวล เนื่องจากเครียดกับภาวะ สิ่งรอบตัว ทำให้คุณคิดมากว่าอย่ากดดันกู เพราะตัวเขากดดันตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ระวัง เรื่องการที่รู้สึกกดดันจากคู่ครองคนรัก จากคนที่มีคู่ แต่หากที่คนบอกว่า พี่ฝน ผมหนู ดิฉัน มึงกูอยากมีคู่จังเลย แกแกแก จะได้รับข่าวดีจากการที่ไปมีปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆ เช่น มีงานกินเลี้ยง หรือไปที่งานของผู้ใหญ่แล้ว เหมือนพ่อแม่จับคู่ ลูกฉันว่าง ลูกผมว่าง มาจับจอยกัน แต่คุยกันได้เป็นการชั่วคราว ที่เหลือจะเป็นคู่จริงๆของคุณหรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้นอกจากชีวิตของคุณเองที่คุณจะเลือกว่าอยู่คนกับคนนี้แล้วสบายใจหรือเปล่า นะจ๊ะ ส่วนการขอพร ที่จะอธิษฐานจิต บอกให้รู้สึกว่าชีวิตฉันขอให้มันบรรทุกเบาบางและเกิดปัญญาในการดำเนินชีวิตเนี่ย พี่ฝนแนะนำเลย นึกถึงครูบาอาจารย์ เวลาอุทิศบุญ สวดมนต์ไหว้พระตักบาตร ใส่บาตรช่วยเหลือคนทำทานอะไรก็ได้ ให้อุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์ แล้วขอให้เกิดปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ฝนพรหมญาณด้วย ขอบคุณค่ะ